ที่ยังน้อยกูมาก่อนถึงแม้จะโง่มาตลอดแค่อยากจะรู้ว่าทำไมไอ้เฮียนั้นได้แต่ไปกอดบอกเรานะไม่ต้องรินให้แม่งมากินที่ใต้ศอกเด้อ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาอีกแล้วนะคะ ช่วง
มาอีกแล้วนะคะ
ตามผู้นะคะ ตามผู้ชายนะคะ วันนี้ผู้ชายมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้เรามาถ่าย MV นะครับที่บ้านพี่เป้อาเจียนแฮ่เป้อารับแฮ่
อ่ะ เอาให้สุด เอาให้สุด เอาอีก
เป้อาหลับแฮ่
อืม
เป้อาพับแฮ่
เออ
เป้อารักแฮ่ถูกแล้ว
ถูกแล้ว <laughs> คือเล่นเยอะเหมือนกัน เนาะ วันนี้ก็คือ
เรามาเอา airtime
อย่ารอดูนะคะ บรรยากาศการถ่ายทำ MV นะคะ ร้องทั้งหมดประมาณ
4 ประโยค
หนึ่งนาทีของธามไทนะคะ ก็ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการถ่ายทำนะคะ อันนี้บ้านพี่เป้ยังทำไม่เสร็จดูสิ
พี่เป้สวัสดีครับ
ไม่ใช่ บ้านพี่เป้เขายังสร้างไม่เสร็จนะ ยังช่างยังมาอยู่เลย แต่ว่าพี่เป้บอกว่า อยากจะถ่ายที่บ้านเพราะว่าเป็นถ่ายในแบบเหมือนสตูดิโออะไรประมาณนี้ พระเอก MV
ไม่ใช่
<laughs> วันนี้ก็เป็นพระเอก MV
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอะไรเลย แค่มายืนด่าด่าด่าอยู่ใน MV นั่นเอง
พี่เป้เขาต้องรักษาภาพพจน์นิดนึงพูดคำหยาบไม่ค่อยได้ต้องส่งตัวแทนมา
เราก็เลยใส่เต็มเลย
ด่า พี่เป้ดูแลดีปะ
นะ
พี่เป้ดูแลดีปะ
นี่มีเก้าอี้ให้มีเปิดแอร์
Open Air
เปิดให้เลยอ่ะ
แล้วก็นั่งกินข้าวแบบนี้
โคตรเป็นกันเองอ่ะ ยังมีกองมาเริ่มเทิม เก้าอี้ยังไม่มีเลย
วันนี้พี่เป้เขาให้มาแบบ ใช้สถานที่บ้านนางจ้า บ้านนางยังแบบ ยังก่อสร้างไม่เสร็จเห็นไหมคนงานยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย แต่ว่าจะถ่ายที่บ้านทำไม ดู
พี่โมเข้าอยู่ห้องนี้ได้นะว่างกว่า
<laughs> ซ้อมเขาแบบ ซ้อมแบบยังเก๊กขนาดนี้เลยค่ะแม่ เอาจริงจะขนาดไหน ไม่จบ
วาร์ปกลับมา5 ทุ่มนะครับ
<laughs> MV พี่เป้ยังไม่จบ อันนี้
MV ประมาณ3 นาทีครึ่ง
และธามไทโผล่ประมาณ30วิ ไม่ถึงดีกว่า15วิถึงไหม
เกิน
หรอ
16
16วิอ่ะก็ประมาณนั้น แต่ว่าอันนี้ก็คือย้ายโลเค
ตาจะปิดแล้วเนี่ย
ง่วงเหมือนกัน ย้าย location มาอีกจ้ะแม่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5
นี่ถ่าย
ทุ่มเนาะ
กี่โลนะพี่วันนี้
<laughs>
10 โลนะฮะ
พี่เป้10 โล เราแค่2 โล เราก็คือบ่นแล้ว <laughs> เราก็คือบ่นแล้ว ก็จริงๆ วันนี้เราไม่น่ามาแบบถ่ายช่วงติดผู้เลยอะแกแบบเหนื่อยมากเลยอะ
อ้าวก็อยากทำ
<laughs>
Vlog ตัวเองไม่ใช่หรอ
เออแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายพี่เป้เลยวันนี้ พี่เป้ถ่ายทั้งวันเลย
อ๋อ ถ่ายเก่ง
ออกมาทำไมอ่ะ ไม่ถ่ายหรอ
ยังเขาซ้อมอยู่
ต้องมีซ้อมด้วยเหรอ ซ้อมทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้กล้องมั้ง
หรอ
ใช่
นี่เดี๋ยวโทรศัพท์เข้าไปถ่ายพี่เป้หน่อยได้ปะ
<laughs> ได้แหละ
<laughs> เข้าไปถ่ายพี่เป้เฉยไม่ต้องพูดก็ได้ เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่า MV พี่เป้นึกว่าพวกเราหลอก
งัดหน้า
ไม่เห็นหน้าพี่เป้เลยเดี๋ยวเขาคิดว่าเราหลอก
แล้วหลอกแล้วมาถ่าย MV ใครเนี่ยถ่าย MV ตัวเองเนี่ยหรอ
เธอเปิดเข้าไปแล้วบีบตูดพี่เป้ทีนึง เพื่ออะไร
เรานั้นไม่ต้องรินให้แม่งมากินที่ใต้ศอกเลยวันนี้เจอก็ช่วยไปบอกเธอแค่นี้เชื่อไม่อยู่
อันนี้คือเสียงธามไท แต่ว่าพี่เป้ลอง test มุมกล้องให้ก่อน เพราะว่าพี่เป้วันนี้เขาไปผู้กำกับด้วยผู้กำกับ MV ด้วย
ปกติถ้าพี่เป้ไม่ได้เป็นนี่ก็น่าจะเสร็จตั้งแต่5 โมง <laughs> ก็เลยนี่ก็ประมาณ5 ทุ่ม
5 ทุ่มกว่า
ก็เลยยังอยู่กัน
ได้อยู่
ไม่รักไม่มา
ร้านมันเล็กหรือคนมันเยอะวะเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ชื่อเพลงอะไรนะทาม
เพื่อนที่ทำงานนะผม
ชื่อเพื่อนที่ทำงานเหรอ ใช่เหรอ
จะถามเขาสิใช่
อ๋อเหรอ ชื่อเพื่อนที่ทำงาน
ใช่
แล้วร้องด่าเพื่อนที่ทำงานขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่รู้โดนบีบมา
เหรอ
ไม่เขา คือเหมือนเพลงนี้มันจะเป็นเพลง feel แบบด่าๆนิดนึงแต่ว่าเขาจะให้เราเป็นตัวแทนในความหยาบคาย
ส่วนพี่เป้เป็นคนดียอมได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เราจะเป็นตัวแทนแบบมุมมืดของคนไง
เอออะ
เหมือนแบบเป็นเทวดาเป็นปีศาจอะไรเงี้ย
มุมมือไม่เท่าไหร่ เช็ควันนี้ เช็ค costume หน่อย
อะไรวะ อุ้ย นี่
<laughs> เจอเงิน
ขนาดเช็ค
เช็ค costume หน่อย
วันนี้มาถ่าย MV ได้5 บาทนะ
<laughs>
ได้แล้ว
เฮ้อ <laughs> ดีใจด้วยนะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับต่อให้ไม่ชอบก็ฝากกดด้วยแล้วกันแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยกดติดตามด้วยกดอะไรก็กดให้หมดเลยนะครับผม
ไปแล้ว คือทุก
วุ่นวายเกิน
คือวุ่นวายแบบวุ่นวายหนักแล้วอะวุ่นวายไม่ไหวแล้วอะ
คืออยากบอกเลยว่าเมื่อกี้นี่ปวดฉี่มากกว่าจะเข้าไปฉี่ได้นี่เยี่ยเกือบแตกคือคนเบียดกันแน่นมากเข้าไม่ได้เลยนะผมบ๊ายบายนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับบ๊ายบายจ้า